แต่ถ้ายังใส่ก็ได้อีกบ่
เบิ่งพี่น้อง อิหยังแมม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 อยู่เทิงฟ้าพุ่น โอ้โอ้หัวสักหัวสักหัวสัก
วันบวชงาม
เพิ่นใส่หางเขาครับ ใส่หางพ่วงไฟเข้าไปนะมันก็เลยทวงยังยังพอ พอแล่นได้อยู่ แต่ว่าสนูดังอยู่ครับ เปิดดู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 โอ้โอ้โอ้ ว่าแม่นกระสือ ถ้าใส่ไอ้สีแดงนะ เป็นกระสือเลยเนี่ยหัวสักหัวสักหัวสัก <laughs> เกือบ
เออเลิศ เลิศ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
สวยมาก
โอ้ย
ไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้
โอ้ ยเธอ เธอก้มหน้าแล้วยิ้ม
หัวสักหัวสัก
ช่างนี้
ไม่คิดว่าแม่วัน
ช่างนี้ปกติแต่งแต่หน้าอ้ำนะ
เอาเสียโอ้นั่น
พวกเรามันก้มหน้าแล้วมัน ยิ้มแบบแปลกๆนะ
สวยมากเลยนะไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้
ไปเอาพอกันชัยมาแต่งเลย
ลมมาค่ำๆครับพี่น้อง
โอ้ยอิ่มเลยเจ็บท้องไปหานอน
นี่ บนแอลก็เลยเอาไฟมา ติดหางวาวย่อนซะเลย
บอกกันใช่ไปนอน
มันเห็นหนวดมึงเนี่ย
ไอ้อะ
เลี้ยงหนวด
เอากันเลย
บ่ได้มีแต่สนูให้วาวมีฮอดไฟบุ่นใด
เจ้าหัวเราแบบ
<laughs> แนวมาใกล้ๆเขาว่าเป็นผีปอบพุ่นเด้นี่
น่ะ
วลีเด็ดกำลังกำลังหนัง
โอ้ แนวใกล้ๆสิเห็นประมาณนี้ครับ
เป็นไงอย่างนั้นมาเฝ้าโรงแรม
อ้าวมารับ
เขาก็สิงงว่าแสงอิหยังนั่นแสงอิหยัง แมบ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 อยู่นั่นแล่นขึ้นแล่นลงอยู่นั่นเขาว่าบ้านอื่นกำลังกำลังสงสัยครับ บ้านอื่นแนมไม่เห็นกำลังสงสัยครับ
เดี๋ยวเดียวกันเลยบอก มันเป็นอันบอกเก้าบอก
ง่วงนอนแห้ง บ่รอดเลย เริ่มง่วงแล้วได้ ใกล้หรือยัง หนูต้องทำผมก่อนไหม แล้วแก้มหนูก็ทาไหม
ฮะ
ร้องเพลงกับเป็น
อะไรนะ
อ่าไม่หน่อยนอนหน้า แมน
เขียนมาเลย เขียนมาเลย
เบิ่งผีปอบพี่น้อง
ฉันจะไปแต่งหน้า
บรรยากาศข้างนอกกำลัง
ไปเบิ่งผีปอบ
วิ่งว่าวครับ
<laughs>
มีลมดีครับ
แต่เนี่ยมาจากทางอื่นบ้านอื่นว่าแม่นผีปอบเลยนะ
ว่าวบนติดไฟนำ
<laughs>
ติดไฟนำ
เออ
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 มีหอดไฟมีหอดเสียงสนุ
มีเสียงพร้อมครับเสียงธนูว่าว
เปิดงานแล้วบ่เปิดงานแล้วบ่
มื้ออื่นสงสัยสิได้ย้อนบักแม่ลูกแล้วนี่ถ้าล่มมาแบบนี้
ทำทรงผมดีๆนะ
ได้ยินเสียงสนุบ่พี่น้อง
อะไรเงาะ
เสียงสนุวาวครับ คำคำนี่ลมมาแบบนี้เขา ย้อนวาวฟังเสียงสนุนะครับ
พอตามใจมาเลย
บรรยากาศ
เอากระจกแวนมา
โอ้
หน้าแดกด่างเลย
เดี๋ยวไปเอาอย่างก่อน
<laughs> ผีปอบ
โอ้ว้าวว้าวว้าว
กระสือ
ว่าการซื้อบริเป็นแนวนั้น
แบบนี้ตัว
อย่างนี้
กระสือเป็นแนวไหนกระสือเป็นแนวนี้ บ่ได้เป็นแนวนั้นแต่เป็นแนวนี้
น่าจะต้องขยัน เดี๋ยว
อุ้งอิง
เพราะผมอยู่หัวตอนเรียนแม่แม่วันวานมันบ่แม่นผีกระสือน่ะแม่แล้วเราก็เฮ็ดหน้าซื่อๆแม่ มันบ่แม่นกระสือ
ป๊า ด บ่คืนบ่คืนบ่คืนมาสิงามปานนี่เนาะ
หูจังเออหูจังสิเป็นหมอลำแต่โดนบอก
เออ
เออแม่แม่แม่เขาทา
ทำไมไม่รับสมัครเด็กสื่ออยู่
อย่า เดี๋ยวอย่าไปวัดหนานี่เด้อมือ ไปปล่อยเขาวัด
โอ้ยพระอาจารย์ไล่หนีแล้ว
บัดนี้กลับจากไรผมก็นอนหลับเนาะ
ข้าวกินมาได้ข้าวอิ่มแล้ว
ลายแรกครับวันนี้ ลายที่สองต่อไปครับ
รายที่สองจะเป็นใคร
บอลหุ่นเหลือ
แต่งถ่าเลยเด้อเดี๋ยวไปนำหาตูรูก่อน
บอบอตัวรู้ไปนอนบ่เกี่ยวกัน
ผมจะไปนำหาตูรู
เพื่อที่แต่งหน้าแล้วก็หกทุ่มนี่ แต่งหน้าแล้วก็นอน
ไปนำหาตูรูพี่น้อง
เฮ็ดผมมาอีกนะ
นี่ล่ะฮะแถวๆนี่ล่ะทำมาแล้วก็ เห็นล่ะครับ น้องคือสีหิวนะแต่ว่าถ้าแม่นถ้าแม่นน้องมาน้องหิวน่ะน้องคือสีสีย่างไปหาคนแล้วล่ะป่านนี้คือสีห้องไปหาคนแล้วนะครับเพราะว่า เพิ่นบ่ได้กินมาสองมื้อแล้ว ตูลู ตูลู แมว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  ตูลู แมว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  ตูลู ตูลู แมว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  ตูลู ตูลู แมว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  คือตูลูเป็นแมวที่ ขานรับครับ คำว่าขานรับก็คือว่าถ้าเฮาเอิ้นนี่เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเพิ่นสิเอิ้นรับขานรับทันทีนะ ก็เลย ถ้าเพิ่นบ่ขานรับก็แสดงว่าเพิ่นบ่อยู่ครับ นี่คือ ขนาดเพิ่นลี้อยู่เทิงฟ้าแท้ๆนะเฮาเอิ้นเพิ่นเพิ่นก็ยังขานรับเลยพี่น้อง ฟ้าปิดแบบสนิททุกฮูนั่นนะ แต่พอแต่ได้ยินเสียงเฮาเอิ้นปึ๊บเพิ่นสิฮ้องขานรับทันทีนะครับ แต่นี่บ่ได้ยินเสียงเพิ่นขานรับแสดงว่าเพิ่นยังบ่มาครับ รอกันต่อไปครับสำหรับตูหลูเนาะครับเนาะ เพราะว่าก็ เฮาก็คิดว่าเพิ่นไปติดสัตว์นั่นแหละครับ แล้วก็คิดว่าเพิ่นสิกลับมานะครับพี่น้อง ก็ ภาวนาให้เพิ่นกลับมาครับ แบบ ยังปกตินะครับ แบบบ่ได้บาดเจ็บบ่ได้หยังนะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง บรรยากาศ ยามค่ำครับกับ วาวบุญแอลครับ วาวบุญแอล พร้อมทั้ง เสียงสนูนะครับติดไฟพร้อม อ่าเดี๋ยวเราสิไปจัดคอนเสิร์ตกันครับพี่น้องไปติดตามกันต่อได้ทางไลฟ์สดช่องพ่อเอกด้วยครับเด้อ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับฝากเบิ่งโฆษณานำครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ